สามเคล็ดลับดูแลผิวให้สวยใสช่วงกินเจใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะเราก็มีเคล็ดลับเด็ดๆในการดูแลผิวมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำห้ามพลาดเลยนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันถ้ามีคำถามฝากไปได้ที่คอมเมนต์ค่ะ ใกล้เทศกาลกินเจแล้วกินเจก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายนจนถึงประมาณวันที่ สี่ ตุลานะคะ เก้า วันเต็มๆช่วงรับประทานเจตรงนี้เราจะจัดการยังไงให้ผิวเรายังสวยใสอยู่ยังไร้ฝ้าอยู่หรือถ้าคนที่เป็นฝ้าไม่เป็นหนักหน้าไม่คล้ำนะคะหน้ายังออร่ากระจ่างใสได้ ห้ามพลาดเลยกับสามเคล็ดลับที่เราเอามาฝากกันค่ะเคล็ดลับข้อแรกนะคะกินเจห้ามเครียดค่ะเพราะว่าช่วงกินเจเนี่ยหลายคนก็จะมีอาการเครียดที่เราไม่รู้ตัวเพราะเนื่องจากว่าการรับประทานอาหารเราไม่ปกติเหมือนเดิมแล้วตัดเนื้อสัตว์ออกไปการกินก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็เลือกนะคะเฉพาะอย่างส่วนมากก็จะเน้นในทางที่จะเป็นผักผลไม้บ้างแป้งบ้างเจอของทอดด้วยแล้วก็เจอในเรื่องของการที่เราจะต้องไปซื้อหาที่มันมีธงเจบางคนก็คือค่ำเคร่งเยอะมากเกินไปหรือว่าเครียดเกินไปแล้วรู้สึกว่าพอยิ่งเครียดคุณจะมีอะไรยิ่งหิวค่ะเกดเองก็เคยเป็นนะพอเวลาเราเครียดเยอะๆเข้าเยอะเข้าอันนั้นกินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมอันนี้กินไปฉันยังไม่อิ่มเลยเนี่ยมันเป็นปัญหาเลยทำให้กระเพาะเราท้องร้องค่ะรู้สึกว่าสิ่งที่กินเข้าไปเนี่ยทางทางที่กินเยอะแล้วนะคะรู้สึกไม่อิ่มรู้สึกว่าไม่อยู่ท้องข้อนี้สำคัญมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเราทำโดยความเครียดมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายต่อเรื่องของสุขภาพผิวด้วยยิ่งเครียดมันก็ยิ่งเร่งฮอร์โมนทำให้เกิดเม็ดสีเมลานินทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำได้วิธีแก้นะคะทำใจให้สบายค่ะช่วงกินเจก็ต้องทำใจให้สบายถือศีลอยู่แล้วกินเจอยู่แล้วอะไรที่ง่ายๆอะไรที่มันพอทำได้โดยที่ไม่ไปเบียดเบียนนะคะหรือว่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่าเราก็มองดูเลือกหาเป็นถั่วเหลืองเป็นอะไรบ้าง กินให้รู้สึกว่ามีความสุขแบบนี้จะดีกว่าค่ะข้อที่สองนะคะหาสิ่งทดแทนถ้าเกิดเรารู้ว่าเนื้อสัตว์เรากินไม่ได้แต่เราต้องการโปรตีนเรายังต้องการการบำรุงร่างกายที่เพียงพอในเก้าวันก็หาประเภทถั่วเหลืองค่ะโปรตีนจากถั่วเนี่ยเอามาทดแทนเนื้อสัตว์เช่นนมถั่วเหลืองหรือว่าจะเป็นน้ำปั่นถั่วห้าสีเต้าหู้นะคะของที่มันเป็น โปรตีนทดแทนตรงนี้ช่วยได้ค่ะและพยายามหลีกเลี่ยงจากของมันของทอดเพราะสำคัญจริงๆช่วงที่กินเจ ส่วนมากของอร่อยจะอยู่กับของมันของทอดนี่แหละค่ะ เกดเจอมาเองเผือกทอดมันทอดอะอะไรทอดทอดแป้งเยอะๆรู้สึกว่ามันอร่อยเหลือเกินเพราะเรารู้สึกว่าอาอาหารมื้อหลักๆเนี่ยมันก็จะมีแค่ของมันๆใช่ไหมคะเราก็จะกินเนี่ยของทอดกับข้าวอันเนี้ยหนักเลยทำให้ผิวของคุณเนี่ยเกิดไขมันอุดตันได้ความมันบนใบหน้าสิวก็ขึ้นหรือว่าหน้ามันก็จะดูหมองคล้ำค่ะพยายามเลือกอาหารที่เป็นสลัดก็ได้ผักสดๆหรือการนึ่งแทนการต้มแทนก็ได้เช่นกันอย่างเช่นฟักทองนึ่งนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเลยหรือจะเป็นผลไม้สดๆแอปเปิ้ลฝรั่งแบบนี้ก็บำรุงผิวด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ พักผิวหน้าบ้างเพราะว่าช่วงรับประทานเจบางคนก็ไม่แต่งหน้าแต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราไม่แต่งหน้าถือว่าเป็นช่วงพักหน้าก็ได้แต่ต้องไม่ลืมการบำรุงแล้วก็ทาครีมกันแดดเพราะกันแดดเนี่ยสามารถจะกันพวกมลภาวะ ยู วี หรือว่าแสงไฟที่มันทำให้กระตุ้นให้เกิดฝ้าได้อย่างน้อยๆนะคะการดูแลผิวก็ต้องมีค่ะในช่วงนี้ทำให้เราเนี่ยสบายจิตสบายใจอยู่บนพื้นฐานนะคะกินเจแล้วสบายใจด้วยอิ่มใจอิ่มบุญสุขใจผิวสวยด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ในช่วงรับประทานเจอยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอกเกดแนะนำสามชิ้นสามขั้นตอนจาก KETHY ค่ะตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนไม่กัดลอกไม่มีสารแรงบำรุงผิวให้เด้งอิ่มน้ำแล้วก็ยังลดอาการแสบแดงแสบกลานด้วยใช้ร่วมกับการทาบีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษทักเลยนะคะ